ค่ำวานนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 วงเงิน 3,100,000 ล้านบาทในวาระ 2 ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางใช้เวลารวม 10 ชั่วโมงโดยพิจารณาถึงมาตรา 8 งบของกระทรวงกลาโหมซึ่งฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตและเสนอปรับลดงบประมาณเนื่องจากประเทศไทยอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ไม่เหมาะในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งนายสรวุฒิ เนื่องจำนงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการวิสามัญชี้แจงว่า ท่ามกลางวิกฤตมากมายที่เกิดขึ้นงบของกระทรวงกลาโหมจำนวนกว่า 92,000 ล้านบาทถูกปรับลดเป็นอัตราส่วนและเงินมากที่สุดซึ่งที่ผ่านมากองทัพปรับตัวมาโดยตลอดและวันนี้ทุกส่วนมีความสำคัญอำนาจการต่อรองของประเทศก็มีความจำเป็นไม่น้อยกว่าด้านอื่น
เราก็เห็นกันอยู่แล้วครับว่ากองทัพเนี่ยก็ปรับตัวมาตลอด การลดกำลังพลลดจาก 100% ลงเหลือประมาณ 75% โครงสร้างต่างๆ ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ก็ลดมาเป็นลำดับ มีการปรับลดงบประมาณโดยนัยสำคัญทุกส่วน เป้าหมายที่กองทัพจะลดคือ 33% ทุกส่วนสำคัญ อำนาจการต่อรองของประเทศนั้นก็มีความจำเป็นไม่น้อยกับการป้องกันประเทศด้านอื่น ถ้าเราเห็นว่าเราพิจารณางบประมาณในห้องงบประมาณยังไง เราก็จะเข้าใจว่าบางส่วนมันเป็นเรื่องขีดความสามารถในการป้องกันประเทศครับ เพราะฉะนั้นเมื่อการปรับลดก็ใช้มาตรฐานเดียวกันครับ วันนั้นเราก็พูดกันแล้วว่าถึงตัวเลขปรับลดกันมาโดยเหตุโดยผลจนกระทั่งถึงตัวเลขประมาณพันล้าน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะครับ เมื่อประมวลเหตุผลทุกอย่างแล้ว ขอยืนตามมติกรรมาธิการเสียงข้างมากครับ คือขอให้คงมาตรานี้ไว้เหมือนเดิมครับ
เวลาประมาณ 20:10 น.ที่ประชุมได้ลงมติผ่านมาตรา 8 งบของกระทรวงกลาโหมด้วยคะแนนเสียง 226 ต่อ 123 เสียงก่อนที่นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่ 1 ทำหน้าที่ประธานสั่งพักการประชุมในเวลา 20:15 น.ซึ่งวันนี้เวลา 9:30 น.จะมีการพิจารณาต่อมาตรา 9 ในส่วนของกระทรวงการคลัง